สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้แอดวานก็ create ขึ้นมานะคะคอนเทนต์อยากจะได้ยินเสียงนะคะจากผู้ที่รักจ้าวลู่ซือทุกท่านเลยค่ะ ว่าแฟนๆทุกท่านนะคะคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะในช่วง สี่ ปีที่เป็นไปได้สูงเลยว่าจ้าวลู่ซือของพวกเราอาจจะไม่มีผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ ก็เป็นคำถามเนาะว่าพวกเราสามารถจะทำอะไรนะคะให้กับทางด้านน้องจ้าวลู่ซือซึ่งเป็นศิลปินที่อย่างแอดวานเองก็เอ็นดูจ้าวลู่ซือนะคะ เห็นมาตั้งแต่แบบช่วงเข้าวงการใหม่ๆ แล้วก็พัฒนาการนะคะมาเรื่อยๆเลยจนกระทั่งมายืนอยู่ได้ในระดับที่แบบคนทั้งเอเชียก็รักเธอนะคะเอาละค่ะสำหรับประเด็นความขัดแย้งนะคะของการพยายามยกเลิกสัญญาของจ้าวลู่ซือเนี่ยพวกเราก็เห็นแล้วว่ามัน มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่วันสองวัน มันมีการพยายามที่จะพูดคุยกันมาแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาตินะคะของ ของบริษัทเอเจนซี่เลย คือก็ไม่ยอมปล่อยนะคะ ผู้ที่ทำเงินทำทองให้กับบริษัทไปแน่นอนนะคะ พวกเขาก็เงินเป็นใหญ่เนาะเพื่อนๆเนาะเอาง่ายๆนะคะ ไม่ไม่เฉพาะแต่เอเจนซี่นี้เอเจนซี่เดียวหรอกก็ที่อื่นๆด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะ อุตสาหกรรมบันเทิงนะคะ มันก็มีความซับซ้อนนะคะ สิ่งที่ทำให้ซับซ้อนก็คือเรื่องผลประโยชน์นี่แหละแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ เด็กใครใครต้องการจะสนับสนุนนะคะ คือลูกใหม่คนไหนบ้างเข้ามา บางทีก็ลูกหลานบ้างอะไรบ้างนะคะ หรือว่าเป็นผู้ที่ก็มีรากฐานอยู่แล้วในวงการบันเทิงก็ลูกหลานอยากจะเข้าวงการก็สนับสนุนมา จุดนั้นก็จะง่ายนิดนึง แต่ว่าสำหรับจ้าวลู่ซือนะคะ ก็เป็นเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งมีความใฝ่ฝันเนาะแล้วก็มีพรสวรรค์เท่านั้นเอง แต่พอเข้ามาแล้วก็มาเจอแบบ คนที่ยังไงดีล่ะ ต้องเรียกว่า <laughs> การถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ จนสภาพร่างกายแล้วก็จิตใจย่ำแย่นะคะ จนถึงในระดับที่พวกเราก็เห็นแล้วว่ามันมาถึงระดับที่ต้องระเบิดอารมณ์ออกมาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแล้วนะคะ ซึ่งประเด็นความขัดแย้งนี้ก็ คือยังไงดีคนอะสนใจเยอะนะคะ แต่ว่าใครจะสามารถไปช่วยจ้าวลู่ซือได้บ้างก็ยากมากไม่มี อย่างแอดวานช่วยอะไรไม่ได้เลยนะคะ แล้วแอดวานก็เชื่อว่าเพื่อนๆที่เมืองไทย นอกจากเราจะพูดคุยกันแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องแล้วเนี่ย อย่างอื่นพวกเราก็ทำไม่ได้เรานะคะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าวงการนี้มันก็มีความซับซ้อนของมันอยู่เอง แล้วก็เรื่องราวของลายลักษณ์อักษรที่มีในสัญญาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันมีเรื่องของการค่าชดเชยนะคะ เรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ก็แน่นอนว่าก็ต้องสู้กันสุดฤทธิ์นะคะ แต่ฝ่ายที่เสียเปรียบก็คือฝ่ายของจ้าวลู่ซือของพวกเรานะ เพราะเซ็นไปแล้วเนาะสัญญานี้ แล้วก็ยังเหลืออยู่อีกสี่ปีด้วยกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่ให้เป็นคำสัญญากับจ้าวลู่ซือนั้นนะคะ ทางบริษัทเท่าที่เราได้ข้อมูลมาคือให้เป็นสัญญาปากเปล่า ตามคำกล่าวอ้างของจ้าวลู่ซืออีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้มีการลงไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะเพื่อนๆก็ยากมากเลยที่จะไปสู้ให้ชนะได้ทางกฎหมายนะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นจุดแตกหักเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องเงินเช่นเดียวกัน เพราะว่ามีนะคะได้แบบทางเอเจนซี่มาถอนเงินนะคะ มาขอถอนเงิน ซึ่งเอาใช้คำว่าเป็นเงินชดเชย สองจุดศูนย์ห้า ล้านหยวนไปจากบัญชีสตูดิโอของจ้าวลู่ซือ โดยที่ไม่มีการแจ้งล่วงหน้าไม่มีการเจรจา แล้วก็แถมยังมีขู่นะคะจ้าวลู่ซือกล่าวอ้างถึงว่าทางบริษัทเนี่ยก็มีขู่ว่าจะต้องจ่ายต่อไปด้วยนะ ไม่ใช่แค่จำนวนแรกนะคะ โอ้ตายแล้วนะคะ จ้าวลู่ซือก็มีความรู้สึกแบบเออมันมันกดดันนะคะ ก็เลยเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตื่นตระหนกแล้วก็ระเบิดอารมณ์ออกมานั่นเอง เราก็เลยได้เห็นบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ วันเสาร์บนเว็บโปนั่นเองค่ะส่วนบริษัทเองนะคะ ก็ออกมาแถลงการตอบโต้ในวันอาทิตย์เพื่อนๆทั้งๆที่ควรจะเป็นวันพักผ่อนนะคะ แต่ว่าก็ไม่อยู่เฉยนะคะ ประเด็นสำคัญเอาง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเขายังคงคงสัญญาไว้นะคะ ระหว่างเขากับจ้าวลู่ซือ เพราะฉะนั้นก็คือเปิดช่องทางไว้ ถ้าจ้าวลู่ซือจะไปก็คืออยู่ก็เป็นฝ่ายแบบยกเลิกสัญญาฝ่ายเดียวก็ต้องชดเชยอย่างเต็มจำนวนนะ ตามสัดส่วนทางกฎหมายนะ ซึ่งณจุดนี้ก็เข้าใจกันได้ดีเลยนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะ เบื้องหลังของเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรที่แบบเข้าใจยากหรอก แต่ว่ามันเป็นความซับซ้อนของผลประโยชน์ที่แตกต่างกันของทั้งสองฝ่ายนะคะ ฝ่ายหนึ่งมารีดเอากับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเรารู้อยู่แล้วฝ่ายไหนที่ต้องทำงานฝ่ายไหนที่ต้องโดนโดนรีดไปนะคะ เป็นศิลปินที่ทำเงินเพียงคนเดียวในค่ายเนี้ย โอ้แย่มากๆเลยนะคะ ก็คือค่ายมันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรตายแล้ว <laughs> เอ้ยตายแล้วนะคะ มาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะคะ ไม่ ไม่แบบยังไงดีล่ะ เป็นคู่กรรมนะคะ เป็นคู่กรรมของจ้าวลู่ซือของพวกเรามาสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ ทางจ้าวลู่ซือเองก็ความสงสัยของเธอก็ใช่ว่าจะไม่มีมูลเนาะ เพราะว่าการที่เธอถูกโจมตีอย่างหนักบนโลกของออนไลน์เนี่ยค่ะ คือเธอเองก็ก็อืมก็สงสัยเช่นเดียวกันว่าคงจะเป็นคนข้างในเนี่ยแหละ เออ คนข้างในเนี่ยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราหวานเองก็เชื่อว่าคนข้างในนี่แหละ เพราะว่าอยู่ๆแล้วเนี่ยมันจะมีพวกโพสต์แล้วก็กระทู้อะไรที่มาโจมตีจ้าวลู่ซือเหมือน copy copy กันไปเนี่ยทุกๆแพลตฟอร์มเหมือนกันหมดโดยที่ทางบริษัทที่อ้างตัว เอ้ยไม่ใช่อ้าง ทางบริษัทที่เป็นเอเจนซี่เนี่ยไม่ดูแลเลยนะคะ ทางกฎหมายอะไรเงี้ย คือทนายก็มีใช่ไหม ตอนนี้ยังให้ทนายมาพูดกับจ้าวลู่ซือเลย ทั้งๆที่จ้าวลู่ซือเป็นศิลปินที่ทำเงินให้บริษัทแต่ว่าให้ทนายมาพูดด้วยนะคะ ไอ้พวกผู้บริหารต่างๆก็ลบกันหมดเลยนะคะ ก็ทางด้านจ้าวลู่ซือของเราก็บอกว่า WeChat แบบพิมพ์ไปอะไรเงี้ยตอบก่อนไหมเออใครว่างก็ตอบมา โอ้ยตายแล้วนะคะ สุดๆเลยค่ะ แล้วก็ซีรีส์ที่ยังคงมีสต็อกอยู่หนึ่งเรื่องนะคะ เกมรักกับดักหัวใจนี่ก็คงจะเป็นปัญหาแล้วล่ะเพื่อนๆ เพราะว่าทางเอ่อทางบริษัทเนี้ยคือเขาดูแลอยู่ไงเออเขายังดูแลจ้าวลู่ซืออยู่ได้ตั้งสี่ปี เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ปล่อยเนาะมันไม่แบบไม่ไม่ไม่ปล่อยคำว่าไม่ปล่อยเนี่ยก็หมายความว่าคือก็จะแบบศิลปินก็ไม่สามารถจะไปโปรโมทอีเวนต์อะไรได้อย่างเงี้ยอีเวนต์เกี่ยวกับการโปรโมทซีรีส์เนาะเออจ้าวลู่ซือของพวกเราก็หมดใจที่จะอยู่กับเอเจนซี่นี้แล้วไงเพราะมันก็หลายอย่างอ่ะเออมันมีแต่ความกุ้มทั้งนั้นเลยนะแล้วเพื่อนๆคิดว่าชะตากรรมของเรื่องนี้นะคะมันก็เหมือนกับจ้าวลู่ซือของพวกเรายากมากในสี่ปีนี้ก็คงจะนี่แหละเออ คือยังไงดีเงียบอ่ะคือต้องเงียบนะคะอาจจะไม่มีโปรเจกต์ใหม่เลยด้วยซ้ำซีรีส์ใหม่ๆก็ไม่มีซึ่งจริงๆแล้วนะคะทางแพลตฟอร์ม Tencent Video นะคะตามข้อมูลเนาะเขาเคยลงไว้ด้วยนะแพลตฟอร์ม Tencent ลงไว้วันที่สิบหกกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบห้านะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็เอาออกไปแล้วเออมันเอามันถูกเอาออกไปแล้วซึ่งก็ยังไม่มีกำหนดเลยสำหรับเรื่องนี้นะคะก็กลายเป็นว่าเอ่อตอนนี้ทุกคนก็สงสัยว่าเป็นบริษัทต้นสังกัดนี่แหละค่ะเป็นผู้ที่จงใจระงับนะคะระงับเออระงับเรื่องนี้บอกว่าอย่าเพิ่งออน on air เลยอะไรเลยนะคะอาจจะถูกแบนถูกยกเลิกโดนอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เกิดคำถามว่าโอเคการจะพยายามยกเลิกสัญญาเพียงอย่างเดียวนั้นเป็นสาเหตุของความล่าช้าของการที่ละครจะได้ on air หรือเปล่านะคะจุดนี้ใครจะตอบได้หรือว่าอาจจะมีปัจจัยภายนอกอื่นๆที่เข้ามาแทรกแซงนะคะซึ่งคำถามนี้ก็ยังคงวนเวียนนะคะอยู่ในหัวใจของชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆทุกคนด้วยเพราะว่าการที่ซีรีส์เรื่องนี้ on air เนี่ยทุกคนก็ยังเชื่อว่าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จแน่นอนเออขอแค่ on air มาทุกคนพร้อมจะสนับสนุนจ้าวลู่ซือนะคะแต่อย่างไรก็ตามสี่ปีนะคะที่จะผ่านไปนี้อนาคตของจ้าวลู่ซือของพวกเราจะอยู่ที่ตรงไหนนะคะก็แน่นอนก็สร้างความกังวลเนาะโดยเฉพาะกลุ่มแฟนคลับที่เป็นพันธุ์แท้แฟนแฟนคลับตัวยงของจ้าวลู่ซือก็คงจะรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมกับแบบศิลปินของเขาเลยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็การได้มาอยู่กับบริษัทนี้เป็นการสูญเปล่าทางเวลาแล้วก็เสียดายพรสวรรค์แล้วก็ทรัพยากรของจ้าวลู่ซือเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแอดวานตอบคำถามใช่ไหมนะคะ <laughs> ไม่อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวมาแอดวานจะต้องไปขึ้นแท่นนะคะบนศาลอะไรอีกเนาะก็เอาเป็นว่านั่นแหละก็อยู่กับบริษัทนี้เนาะก็สูญเปล่าเสียเวลาไปนะคะใช่ไหมนะอะละค่ะสี่ปีเนี่ยก็เพียงพอที่จะทำให้ชื่อเสียงของดาราศิลปินนั้นจางหายไปได้เช่นเดียวกันนะคะเมื่อไม่มีผลงานใหม่ๆออกมาเลยแล้วก็ผลงานเก่านั้นก็โดนระงับอะค่ะเพราะฉะนั้นอาชีพของจ้าวลู่ซือเองนะคะในด้านของ การแสดงเนี่ยก็คงจะต้องหยุดชะงักไปก่อนนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยพวกเราไม่อยากจะเห็นจ้าวลู่ซือต้องจมดิ่งนะคะ อย่างเขาเรียกว่าอะไรดีมีความรู้สึกที่ไม่ดีนะคะ อยากจะให้จ้าวลู่ซือนั้นแบบยังไงก็ได้ขอให้ใช้ชีวิตอย่างดี แล้วก็มีความสุขนั่นเองนะคะ แล้วก็แน่นอนด้วยความเข้มแข็งของน้อง ซึ่งก็ยังเชื่อว่าน้องยังมีอยู่นะคะ ก็จะสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ออกไปได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มใหม่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ๆจะรอนะคะ เริ่มต้นเส้นทางอาชีพที่น่าตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอีกสี่ปีข้างหน้าค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะก็ คืออาจจะเป็นไปได้ที่จ้าวลู่ซือนั้นคงจะกังวลสุดๆ เพราะน้องเขายังอยู่ในช่วงที่ยังยังรุ่งเรืองอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมีมีผลงานเร็วๆแต่ว่าการจะมาเร็วๆ โดยที่ไม่มีความสุขเลยแบบนี้มันก็เป็นการบั่นทอนมากกว่านะคะ ก็อย่างที่บอกเน้นย้ำอีกทีหนึ่งเอาแบบซ่งเหวยหลงแล้วกันนะคะ ก็คือยอมเงียบไป ซ่งเหวยหลงนั้นโชคดีที่เงียบไปสองปี ซึ่งจริงๆก็นานเนาะสองปีก็รอนะคะ พูดถึงมาบ่อยๆเลยสองปี แต่จ้าวลู่ซือของพวกเราสี่ปีนะคะ แต่ถ้ามองในแง่ดีก็ยังน้อยกว่าซีรีส์เรื่องหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะคะ พวกเราก็รอกันห้าปีเต็มๆพอกลับมาก็อันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ก็จ้าวลู่ซือเองก็จะเป็นหันท้านะคะ เช่นเดียวกันนะ สู้ๆนะจ้าวลู่ซือนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าพวกเราจะทำอะไรได้บ้างเอ่ยนะคะ ในช่วงเวลาที่จ้าวลู่ซือของพวกเราไม่มีโปรเจกต์ใหม่ๆเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้อย่างเอ่ออย่างแอดวานนะคะแอดวานก็อาจจะแบบเออรวบรวมผลงานนะคะ ซีรีส์ของน้องเขานะคะ เดี๋ยวเอามาเล่าเก็บไว้เป็นแคตตาล็อกแบบของซีรีส์ของจ้าวลู่ซือเลยตั้งแต่เริ่มต้นเข้าวงการมานะคะ ก็เล่าให้แบบเพื่อนๆฟังเอาไว้ที่ช่องนี้แหละ อยากทำเป็นพอดแคสต์มากกว่านะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ชอบดูวิดีโอก็ไปดูกันได้ที่แพลตฟอร์มโดยตรงเลยนะคะ ก็ไปสนับสนุนแพลตฟอร์มลิขสิทธิ์กันนะคะ ส่วนท่านใดที่ขับรถนะคะ ขับรถอยู่แล้วก็อยากจะฟังอะไรเพลินๆก็เปิดฟังได้เป็นพอดแคสต์นะคะแล้วก็ทางด้านของผู้ที่อยู่ที่บ้านเนาะเปิดนะเปิด YouTube หรืออะไรเงี้ยก็เปิดฟังสบายๆได้ แล้วก็ยังคงอัปเดตข่าวสารนะคะของจ้าวลู่ซือไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวในเรื่องของอาจจะมีการถ่ายนิตยสารหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็เป็นไปได้ที่ยังจะคงมีจ้าวลู่ซือนะคะ วนเวียนอยู่บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียถึงแม้ว่าจะไม่มีโปรเจกต์ซีรีส์หรือว่าไม่มีโอกาสที่จะรับโปรเจกต์ที่เป็นภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออาจจะแบบเราก็มองไปเนาะในแง่ของบุญกรรม น้องเขาอาจจะกำลังเข้าแบบเบญจเพสแบบยาวๆเลยนะคะ ตั้งแต่ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบเจ็ดอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งยี่สิบเจ็ดเองก็เบญจเพสเหมือนกันใช่ไหมคะ เอาละแอดวานพาเพื่อนๆไปแนว <laughs> แนวไสยศาสตร์แล้วนะคะ ถือได้ว่าก็เป็นภาวะชะงักแล้วก็หยุดตัวแล้วก็ น้องเขาจะได้มีพลังนะเติมใหม่นะคะชาร์จใหม่แล้วก็คราวนี้ก็ต้องกลับมาด้วยความพร้อมทุกด้านนะคะตัวของจ้าวลู่ซือเองก็ต้องมีทีมงานที่แข็งแกร่งด้วยนะน้องนะเออต้องหาให้ได้นะคะต้องมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ในทีมของน้องด้วยไม่อย่างนั้นจะมาอ่อมแล้วก็มาแพ้ตลอดเนี่ยมันก็ มันก็ไม่เรียกว่าการลุกขึ้นมาสู้ได้นะคะแล้วก็การเงียบไปตอนนี้ก็อาจจะลดลดกระแสการถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้มากเพราะว่ามันคือสี่ปีอ่ะสี่ปีมันเป็นช่วงที่อยู่ใน ตัวตัวบทนะคะตัวบทของสัญญาเพราะฉะนั้นมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะคะก็ผู้ที่สามารถจะควบคุมกิจกรรมของจ้าวลู่ซือที่เป็นเรื่องราวที่ให้ได้เงินได้ทองก็จะเป็นบริษัทต้นสังกัดเพราะฉะนั้นถ้าจ้าวลู่ซือจะไม่ทำจะไม่รับบอกว่าเซโนก็ได้ก็อยู่เฉยๆแบบอยู่เงียบๆไปก็แค่ไม่มีผลงานใดๆออกมานะคะเอาละค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะเพื่อนๆคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้างอย่างแอดวานแอดวานก็บอกแล้วเนาะสามารถที่จะหนึ่งก็คือรวบรวมนะคะซีรีส์นะคะเรื่องราวที่น้องจ้าวลู่ซือเคยแสดงเอาไว้นะคะสองนะคะก็คืออัปเดตข่าวสารไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวนะคะที่เป็นเรื่องแบบเออเรื่องในชีวิตในวัยเด็กหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าไปหาเจอนะคะบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนเนี่ยจะเอามาฝากนะคะก็อัปเดตไปเรื่อยๆแล้วก็แบบไม่ให้น้องเขาเงียบไปเอาง่ายๆก็ยังคงอยู่วนเวียนวนเวียนอยู่กับพวกเรานะคะก็รอจนกระทั่งสี่ปีนะคะหรือว่าสถานการณ์มันจะสามารถคลี่คลายได้อะไรเงี้ยค่ะอืมค่ะโอเคขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมพูดคุยกันเนาะว่าเพื่อนๆก็สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะในช่วงที่น้องเขาเงียบไปสี่ปีนะคะขอให้น้องเขานะคะมีช่วงเวลาอันเจิดจรัสของเธอนะคะในในจุดที่แบบเธอสามารถสตรองแล้วก็มีความสุขในการทำงานนะคะในอนาคตอันไกลนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ